สเปคผู้หญิง ในชีวิตของตุ้ยเนี่ยต้องเป็นยังไง
จริงๆแล้วก็จะต้องพูดกันรู้เรื่องครับแล้วก็ที่สำคัญก็ต้อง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 เข้ากับแม่เราได้ด้วย
ต้องต้องต้องเอาต้องสวยไหม หรือว่า
อันนั้น
คบกันที่ที่นิสัย
อันนั้นต้องเป็นรูปลักษณ์แรกอยู่แล้วจริงๆมันก็ไม่ได้สำคัญมากมายแต่ผมก็คงไม่เอาคนปากเบี้ยวมาเป็นแฟนหรอกถูกไหมพี่แต่ก็
รูปร่างล่ะรูปร่างต้องแบบ perfect เลยไหมสามสิบหก ยี่สิบสาม สามสิบหกอะไรอย่างนี้เลยหรือเปล่า
ระหว่างหน้าตากับนิสัยเลือกอะไรก่อน
ต้องนิสัยเลยพี่
ต้องนิสัยก่อน
ครับผม
วันนี้เรามีลูกสาวกำนันตัวเป็นๆตัวจริงๆเลยเป็นๆเลยดิ้นกระเดวกระเดวเลยยังไม่ได้ขอดเกล็ดด้วย
ๆตัวจริงๆเลย ไม่ใช่ปลา
เป็นลูกสาวกำนันมาถึงสี่คนด้วยกัน
โอ้
คัดมาดีที่สุดของหนึ่งตำบลเลย
แวบแวบทั้งนั้น
อ่ะมาพบกับตำบลแรกเดี๋ยวให้สัมภาษณ์คุยนิดหนึ่ง
เชิญลูกสาวกำนันคนแรก
องุ่นครับ
เป็นลูกสาวกำนัน อย่านึกว่าฉันง่ายๆถ้ามาดีก็ดีไป แต่ถ้ามาร้ายจะร้าย
มาจากตำบลอะไรคะ
ก็คือคุณพ่อเนี่ยเป็นกำนันตำบล ห้วยหมูบุญค่ะ
หัวห้วยฮะ
ห้วยหมูบุญ
ห้วยหมูบุญ
เป็นยังไง
ประเทศอะไร
คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อค่อนข้างห่วงละค่ะแล้วก็บอกว่าอยากคุยกับคนแปลกหน้านะลูก อนุญาตคุยกับพี่ตุ้ยคนเดียวค่ะ
ถามเอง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 แกถามเองแล้วกัน
ครับมีแฟนหรือยังครับ
ดาดาลาลา
คือจริงๆแล้วก็หัวบันไดบ้านไม่เคยแห้งเลยนะคะ
เอาอย่างนี้ดีกว่ามาพบกับคนต่อไปลูกสาวกำนันจากตำบลที่สองน้องป่านครับ
เชิญครับ
เป็นลูกสาวกำนัน อย่านึกว่าฉัน
เป็นไง แนวญี่ปุ่น
ถ้ามาดีก็ดีไป แต่ถ้ามาร้าย
อาโดอาโดโกดะโอชิโกโตโย
อาจ้า
มานั่งนี่ค่ะนั่งนี่ค่ะ
私の
ภาษาไทยก็ได้นะ
อายุเท่าไหร่นะครับ
ก็เพิ่งสิบห้าค่ะ
โอ้ยกำลังติดเลยพี่
ติดคุกอะเนี่ย ไม่ใช่ติดใจนะติดคุก
ถูกครับ
น้องป่านเรียนอยู่ที่ไหนคะ
เรียนเป็นอินเตอร์ค่ะ
เรียนอินเตอร์เลย
ใช่ค่ะปอยเป็ด
อินเตอร์ปอยเป็ดเรียนปอยเป็ด
ซีเรียสนะคะ
ซีเรียสด้วย
จริงๆป่ะ
ดูจากแต่งตัวดูจากแต่งตัวแล้วหน้าตาไม่น่าฮาขนาดนี้
หนูไม่ได้ฮานะคะหนูซีเรียสมากๆ
อ๋อนี่ซีเรียส
ซีเรียสซีเรียสนี่เพื่อซีเรียสก็เรียนจบเรียนอินเตอร์อยู่ที่ปอยเป็ด
ปอยเป็ด
แล้วแล้วไอ้ที่ปอยเป็ดนี่เขาไม่มียากันยงยากันยุงให้ทาเลยครับ
ทำไมอะคะ
ขาลายเชียว
ไม่ใช่ ถุงน่องเขา
คือจริงๆเป็นถุงน่องลายทางที่แบบพยายามหาขาวดำแล้วค่ะจะได้เป็นทางมาลายให้พี่ตุ้ยข้ามมาหา
นี่ นอกจากตลกแล้วยังปากหวานด้วย
เฮ้ย
เอา
นี่แค่คนที่สองนะพี่
นี่
มีมีแฟนหรือยัง
นี่พูดจาอย่างนี้ไม่ได้ถูกใจคอยแกคนเดียวอ่ะแกรอข้ามทางม้าลาย
ครับ
เดี๋ยวฉันขึ้นสะพานลอยเอง คนที่สามเนี่ย
คนที่สามครับ
คารมโอ้โห
โอ้ย
มาเป็นคมหอกเลย
โอ้ ผมพร้อมที่จะแอ่นอกให้ทิ่มแทงอยู่แล้ว
มาจากตำบลที่สามถ้าพร้อมแล้วมาพบกับน้องมวย
ครับ